สวัสดีครับ และแล้วก็วงแตก ต่างแยกย้าย ต่างหนีหายหน่ายหน้าไปหาผล ภาพวงจรการเมืองในวังวน กาลาแลนด์ที่ผู้คนเขาระอา เพื่ออำนาจแม้จอมปลอมก็ยอมหมด ช่างเป็นภาพแสนรันทดหมดศักดิ์ศรี ยอมเพื่อได้เป็นนายกในครั้งนี้ จะชั่วดีในภายหน้าค่อยว่ากัน ภาพก่อนเป็นช่างไรให้จำไว้ <coughs> ละมุนละม่อมดูคล้ายจะสร้างสรรค์ พอได้เป็นจับให้ได้ไล่ให้ทัน ต้องเท่าทันกันแก้ให้แน่ใจ เพราะการเมืองเรื่องของคนที่วนวุ่น กลุ่มสร้างโทษสร้างคุณจนวุ่นไหว กลุ่มที่ก่อกรรมภาระสะสมไว้ เพื่อรอตอนต่อต่อไปค่อยใช้มัน อนิจจาประเทศไทยในวันนี้ เหตุไฉนยายจึงมีความพลิกผัน ไทยวันนี้จะไม่มีภาพวันนั้น คงใกล้ๆจะถึงวันวันสั่งลา บทเรียนเก่าเอามาคัดปัดฝุ่นใหม่ ให้คนไทยคัดกรองมองคุณค่า ครั้งต่อไปก่อนเลือกใครเข้าสภา ในคูหาให้ถามใจเอาใครดี ทั้งเบื้องหลังเบื้องลึกนึกแล้วเศร้า นักการเมืองชาติไทยเราขายศักดิ์ศรี นึกถึงคำหลวงพ่อคูณท่านร้องยี้ ถามพวกมึงพอมีดีสักกี่คนครูเล็กลำปาง วรกรออนไลน์ การกระทำของตนเอง ก็ยังไม่ได้ถูกใจตนเองเสมอไป นับประสาอะไรกับการกระทำของผู้อื่น จงรู้สึกโชคดีกับทุกเช้าที่ยังมีลมหายใจ และขอให้ตัวเองก้าวผ่านช่วงเวลาที่โหดร้ายไปได้ทุกวัน ชีวิตของเรามีทุกข์และสุขเสมอ